สวัสดีครับ ก็ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ นั่นน่ะแหละ ก็ขอให้ปีนี้ทุกคนมีความสุขมากๆนะ ก็นั่นแหละนะครับผม ก็ อืม ไอพวกเรื่องอะไรที่มันไม่คน เรื่องอะไรที่ผ่านไปแล้วก็อย่าไปจำนะผมนะ ก็ขอให้ปีนี้ทุกคนมีความสุขมากๆนะผม ขอให้ได้ตามพรที่ขอละกัน ทางนี้ก็มีแค่นี้แหละมาอวยพรปีหน้าปีใหม่กันหน่อย <laughs> ไม่ตัดน่าจะลงเพียวๆนะครับ บ๊ายบาย ขอตีตัวนี้ก่อน วันนี้ก็อีเวนต์นะครับผมนี่ ใครจะสุ่มหาตัวหรืออะไรก็ได้นะผม ผมก็เพิ่งได้ตัว ดี วาย มานี่ ผมสุ่มอยากได้ดักวัน เพราะดักวันผมหาย เพราะว่าผมเอาไปลงตู้ทำอะไรนะใช้นี่แล้วมัน ไม่ติดก็เลย อืม แล้วไปสุ่มหา แล้วมันได้ไอ้ตัว ดี วาย นะ เออ ก็เลยแบบ ก็โอเค แต่ก็เศร้านิด แอบเศร้านิดนึง เพราะอยากได้ดักวันมากกว่าเนาะ โอเค ก็นะผมถ้า ก็นะผมก็คลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะ ถือว่าเป็นค่าอวยพรของผมละกัน ขอให้มีความสุขมากๆครับ ปีใหม่แล้ว สองศูนย์สองศูนย์ สองศูนย์สองสอง แล้วเนาะ เย้ ไปละ ขามุย จอเจนดิส